นิกกี้ลงรูปไว้นะแล้วก็มีแคปชั่นไว้ว่า ผมคงเกิดมาเมาแล้วหลับไป มากกว่าบอกรักใครแล้วเข้านอนนะ แคปชั่นนี้สุดจริง แล้วแจ็คเข้ามาเมนนะทุกคนบอกว่าผมต้องกลับก่อนเพราะว่าผมคิดถึงแฟนมาก โอเคครับแจ็ค ส่วนพี่เบียร์ก็บอกนะทุกคนว่ากลับได้แล้ว คุณเขาก็บอกนะทุกคนว่ากลับแล้ววันนี้ คิดถึงหรอ ส่วนอันนี้นะทุกคนคือโกลันฝากซื้อกระเป๋านะ แล้วก็ส่งแบบให้เรียบร้อยเลย
โกลันมันแสบมากมันส่งกระเป๋ามาให้ผมแล้ว โกลันอะส่งแบบกระเป๋าที่อยากได้มาแล้ว
แต่โกลันมีเมนบอกคุณเขาว่ารองเท้าสวย คุณเขาก็ตอบไปนะว่า เอาไงเปลี่ยนไหม เดี๋ยวรอดูนะทุกคนว่าที่โกลันฝากซื้อไปจะเป็นอะไร แล้วจีน่าก็เข้ามาเมนด้วยนะทุกคน จีน่าบอกว่าพี่เสื้อแดงหล่อมาก คุณเขาบอกว่าอย่ามาอ้อหลอ แล้วพี่เสื้อแดงคนนั้นคือคนนี้นะทุกคน หลังจากนั้นคุณเขาไปทานข้าวนะ เป็นร้านอาหารไทยของคนที่รู้จักที่นั่นนะทุกคน
คนท้องรอได้ไม่เป็นไร ยังไม่ได้กินข้าวเลย
ผมหิวแต่ผมทนได้
ทนได้ทนได้พี่นิกกี้เอาก่อนเลย
เพราเนื้อ
เฮ้ยเราวันนี้เราเต็มๆเลยเดี๋ยวมีมาอีก
กะเพราหมู วุ้นเส้นของโปรดนี่ แล้วก็นี่เลยต้มแซ่บกระดูกหมูจ้ะ
อย่ากระซิบเยอะ ขอร้อง เออ อย่ากระซิบกันเยอะ
นะคะ อยู่กันเองแบบ private ปิด
จ๊ะเอ
แล้วพอประมาณตอน4 ทุ่มนะทุกคน คุณเขาก็ไปที่สนามบิน แล้วก็มีดูบอลด้วย น่าเสียดายมากแมนยูแพ้อีกแล้ว เดี๋ยวเราเอาเพื่อนแจ็คมาฝากนิดนึงนะทุกคน อันนี้คือฮามากจริง
จะได้แฮตทริก อย่าเซฟ โอฮาน่า อย่าเซฟนะเพื่อน จะได้สามลูกไปเลย เออ ไม่ทัน สุดๆ โดนไปสามลูก แฮตทริกและโกแมนยู เด็กเอ๋กลับมาเถอะ
ๆ แล้วก็ได้เวลาขึ้นเครื่องกลับแล้วนะ ถึงเมืองไทยก็คงเย็นๆนะทุกคน แล้วอันนี้ก็คือคุณเขาลง TikTok ไว้ พี่บ่าวมีชวนไปสีข้าวนะทุกคน แล้วก็มีชวนลดความอ้วนด้วย เดี๋ยวไปดูกัน
กับพี่พี่ซีทั้งวันสีเช้าสีเย็นสีกันไม่เคยขาดสีแล้วสีลาวสีเลยไม่เคยพลาดสีเอาทานี้สีเอาทาไหนสีเพก็ได้พ่อพี่บ่าวนั้นตามใจ เอาแก้มแดงแดงยับมา
วันนี้นะครับผมจะมาสอนเทคนิคนะครับ ใครที่อยากผอมนะครับ ฟังผมเลยนะครับ สมัยก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบแบบกินมากไอ้พวกกาแฟนมแล้วก็พวกชานมอะไรเงี้ย จนวันหนึ่งผมฝึกที่จะกินนี่ดู กาแฟดำรสชาติมันจะแบบเฉยๆอะ แต่ต้องกินหน่อย แต่ผมก็ยังชอบซื้อนี่อยู่ กาแฟนม นี่ ดำ นม ดำ นม ดำ นม ดำ ดำ นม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  ดำ เชื่อผม ใช้ชีวิตเหมือนเดิม แต่กินแค่กาแฟดำ ผอมลงจริงๆ ผมผอมลง 7 โลอะ ลองดูนะครับ ดำ พอแล้ว